สวัสดีครับทุกคนครับ พามาดูอะไรบางอย่างหลังฝนตกนะครับ ยอดมะนาว ที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้น ไหนน้องเมื่อกี้ นี่ครับ อันนี้คือดอกใช่ไหม อันนี้คือดอกใช่ไหม นี่ฮะ ถ้าอันนี้คือดอกนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นดอกเลย นี่ก็ ดอกนะครับ เราจะเล่าให้ฟังมันคืออะไรนะครับ มะนาวต้นนี้เป็นมะนาว น่าจะเป็นแป้นนะไม่แน่ใจ ตอนนั้นผมเอามาปลูกในกระถาง อ่า ที่เป็น กระถางยาง ยางรถยนต์นะครับ กระถางยางรถยนต์ แล้วก็ มันเป็นช่วงที่เข้าหน้าฝนแล้วน้ำ น้ำมันไม่ระบายนะครับ แล้วตอนแรกก็ขึ้นดีอยู่นะครับ ผ่านไปประมาณ น่าจะเกือบปี ปลูกกันมาสองต้นนะครับ ปลูกมาสองต้น แต่ว่าต้นเนี้ยมันไม่ออก มันไม่ออก มันไม่ออกลูก นะครับ ไม่ออกลูก ไม่ออกดอก มีแต่ใบ ทีนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใบมันเริ่มเหลืองแล้วมันร่วง นะ ซื้อมาก็ต้นประมาณ สักประมาณห้าสิบเซน ประมาณนี้นะ ก็โตได้ประมาณนี้ แต่ที่แต่ก่อนที่มันอยู่ ในกระถางเนี่ยนะครับ ก็เลยตัดสินใจ ยกออกมานะครับ ยกออกมาลงดิน ตอนนั้นก็ แล้งนะครับ ตอนนี้เป็นฝนลงฤดูนะครับ จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว นะครับ ทิ้งไว้ประมาณน่าจะอาทิตย์กว่าแล้วแหละ ตอนนั้นก็แดดจัดรดน้ำเรื่อยๆนะครับ วันเว้นวันมาเรื่อยๆ แห้งก็รดนะครับ วันนี้ฝนตกครับ แต่ก็ มันก็น่าจะออก ยอด ตั้งแต่ สักพักแล้วมั้ง ไม่ ไม่ได้มาดู ฝนตกเมื่อตอน บ่ายๆนะครับ ทีนี้ก็เลยมาสังเกตดูว่าจะรอดไม่รอดนะครับ ปรากฏว่า มียอดแทงครับ มียอดแทง มียอดแทงไม่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดู อันนี้คือดอกใช่ไหมครับ ถามเพื่อนๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นดอกเนาะ อันนี้เป็นดอก ผมว่าเขาก็คงน่าจะพยายามเอาตัวรอด นะครับ เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของเขา นี่ครับ กิ่งเล็กข้างล่างเนี่ย นี่ แต่ผมว่าไม่รู้มันจะรอดไม่รอดนะครับ ตอนที่ยก กระถางออกมาเนี่ยก็คือรากเนี่ย รากฝอยเริ่มไม่มีนะครับคิดว่าน่าจะเป็นรากเน่า รากเน่าโคนเน่า นะครับ ก็เลยออกมาก่อน นะครับ ถ้าเผื่อยังไง รู้แล้วก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ นะครับขอบคุณที่รับชมนะฮะสวัสดีครับ